ก็จะมารับชมการรำนะฮะ
ก็แล้วแต่ว่าวันไหนสะดวก
เป็นรำแก้บนสีชมพูนะ50นาง
ใช่ค่ะจัด
50 นางรำวันนี้นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็สาวมนก็ให้สัมภาษณ์ช่อง 8 นะคะ
ช่วงเย็นก็จะมีมาอีกเรื่อยๆค่ะ ใช่ค่ะ
สาวมนให้สัมภาษณ์
ก็นางรำมีเป็นพัน ค่ะ ใช่ค่ะ เหนียวแน่นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ชาวบ้านด้วย ค่ะ
เบื้องหลัง สัมภาษณ์สาวมน
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ให้กำลังใจด้วยการก็คือบางทีมารำนี่ไม่ต้องจ้างรำก็มา ค่ะ สมัครใจมารำให้เอง ขอพรให้ลุงป้าเอง ค่ะ มีด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ก็เป็นการให้สัมภาษณ์
ลานพญานาคลุงพลนะครับ
สาวมน
ครับเรียนเชิญนางรำนะครับ นางรำ แม่แดงมาได้ยังครับ แม่แดง ป้าไทยบ้าน นางรำที่ ได้ระบุไว้นะครับ เรียนเชิญนะครับ นางรำนะครับ ยังมีท่านใดไหมครับ แม่แดงมาหรือยังครับ ป้าไทยบ้าน ขาดสองท่านนะครับ งั้นก็ให้ จ่าเอ็มกับบ่าวนุรำแทนนะครับ บันเทิงงานนี้เนาะ เอาศิลปินกับทหารมารวมกันอะไรจะเกิดขึ้น วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ช่อง 8 นะครับ เอาลุงจิมมี่ไปออกข่าวนะ ไม่ผิดเพี้ยนเลยครับ เพี้ยนแต่ชื่อครับ จิมมี่จิมมี่จิมจิมมี่จิมโอ้โห ดังทั่วโลกเลย มาเร็วๆนางรำเร็วๆ มา นะขอบคุณที่ไม่บิดเบือนในการทำข่าวนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ชัยนะครับ ชัยชัยภูผาชัยนะครับ เป็นผู้เปิดเพลงนะครับ เรารอนางรำอีกสองท่าน ขอบคุณชาวบ้านนะครับที่ให้การร่วมมือในการมารำในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ทาง FC ให้รำเราก็ เผื่อแผ่ให้ชาวบ้านได้มีรายได้นะครับ เพราะว่า ทางนาลุงพลเองก็ต้องได้รับอาศัยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจากชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเมื่อเช้านี้ก็ มา เก็บเต็นท์เก็บเก้าอี้นะครับโอ้เป็นภาพที่สุดน่ารักมากเลยของผู้นำท้องถิ่นที่มีส่วนร่วมกับ นาลุงพลนะครับ ไม่ทิ้งไปไหนนะครับ เราจะไม่พูดถึงเรื่องคดีนะครับ เราไม่พูดถึงเรื่องคดีนะครับ ฮะ <laughs> ขอแนะนำศิลปินค่ายใหม่ครับ ค่ายยังก่อนฮะ อ๋อพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วครับ เรียนเชิญ ผมยังไม่ได้ตั้งขาตั้งกล้องเลย
คนสวยสวัสดี
วนเวียนอ้อม
ยืดให้มันสุดสิพี่แอนแขนอ่ะ เขาก็รำด้วยนะปล่อยเลย เขาก็รำด้วยนะจะไปเอาเขามาทำไม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ยั่ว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 ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ ขอสิ่งใดเนาะให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลอง แต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่งรวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงผ่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มัน สร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระข้อดงเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง สอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน พัดผากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพีสักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาริจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย 23 เวลาบอกขึ้น6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องที่ 18 มิยอนี่65นั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามกามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกข์ยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ดูให้จบนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ